ได้หลายประมาณเท่าไหร่
ปลาบ่พ่อ
เออ
ปลาสี่เส้นจ้า
ได้ตัวใหญ่บ่
กะปลาสี่เส้นมันกัดสองตัวโลละจ้า
มีมีป่าอิหยังแน่ใด
ปลานิ่นปลาขาวหน้าปลาตะเพียน
อืม
ปลาขาวอีไทย
<laughs> บ้านอยู่หม่องใดเนาะบ้าน
อันหนูอยู่สันติสุขจ้า
โอ้โธ่ <laughs> คือได้มาไก่หากินไก่ทางนั้นมันมีหม่องลงอยู่บ่แม่นบ่
ฮะ
ทางนั้นคือมีหม่องลงอยู่
อันหนูมาตึกอยู่พี่สุปี
โอ้โอ้โอ้ <laughs> กับบรรยากาศนาเกลือ ยามแล้งเฮ็ดเกลือ บาดนี้ยามหน้าฝน นี่ครับ คือบอกยังไงว่าหัวใจของอำเภอบ้านดุง นาเกลือ บาดนี้ยามฝนก็หากินรูปแบบหนึ่ง ได้กินปูได้กินปลา ปีนี้ฝนฟ้าดี ว่านเมื่อก่อนนี่ฝนตกเป็นตะไน บาดนี้มือนี่สองมือสามมือมันนี่ การหาอยู่หากิน รู้สึกว่า ได้ดีพอสมควรอยู่ ผู้มาหาปลากินก็ได้ นี่แหละครับบ่ บ่ยังไงว่าท่า ท่าเรือที่สองอยู่ บ้านดุงน้อย นี่ครับทั้งลงมาประมาณห้าสิบเมตร แถวนี้ก็เป็นนาเกลือทั้งเบิดนั่นแหละ ฮอดยามแล้งมาเพิ่นก็เฮ็ดเกลือ บาดนี้ฮอดหน้าฝนมากก็ วิถีชีวิตเฮาก็เปลี่ยนแปลงไปตามสภาพ ธรรมชาติเนาะเออฝนมาหลายห่วยมันก็เห็นหน้าบ่ได้แล้วเห็นนาเกลือ ก็จำเป็นหากิน ทั้งปูทั้งปลาต้มบาดนี่ รายได้เสริม หรือว่าการหาอยู่หากินก็บ่บ่ยากนะนะ ช่วงนี้ นี่ครับ ถ้าตรงไป ทางนี่ประมาณ เกือบกิโลหนึงแหละเขาสิเอื้อนว่าเกาะนาคี มันที่อยู่ทิศตะวันออก ในเขตบริเวณ หนองนาเกลือนี่เนาะครับ มันสิมีหมู่บ้าน บ้านดุงน้อยบ้านดุงท้วน แล้วก็ ทั้งบัดฟางกับบ่ติดมาได้ มันหนองคา เกาะนาคี แล้วมาทางนี้บ้านกำแมด บ้านกำแมดบ้านหน้าโห้ง บ้านดุงใหญ่ ครับในบริเวณนี้ เขตของ นาเกลือ โครงการของเทศบาลตะกี้เพิ่นว่า มีหกสิบล้านมันสิมาเฮ็ด มาเฮ็ดเป็นอัน กรมประมงอยู่ทิศ ตะเวนตก ระยะช่วงของบ้านดุงใหญ่ ถึงบ้านนาโฮง โครงการของเพิ่น ก็ล่มเหลวไปแล้ว หกสิบล้านว่าซั่นก็ตั้งงบไว้ บ้านนี้ตามความเป็นจริงเนาะ ผมก็อยากให้เฮ็ดถนน ออกจากบ้านดุงใหญ่ อ้อมมา มันก็สิเป็นหม่องสถานที่ ชมบอกชมวิวหรือว่าออกกำลังกายก็ได้ ถนนรอบเมืองอำเภอบ้านดุงเฮานะ ออกจากบ้านดุงใหญ่ก็มาบ้านดุง บ้านดุงน้อย เออเฮ็ดเป็นถนนอ้อมเมือง จากบ้านดุงน้อยเข้าบ้านทวน จากบ้านทวนมันก็สิลัดไปทางอัน วัดบูรพาวัน ทางทางรอบเมืองของอำเภอบ้านดุง รถ ก็สิลดภาระรถติด ยามนักท่องเที่ยวคือว่ามีกิจกรรมอันนั้นอันนี้เพราะว่าช่วงอยู่ในตลาดนี่รถมันติด ยามเทศกาลงานอันนั้นงานอันนี้ งานสงกรานต์คือกัน บอกง่ายๆว่าสิออกจากบ้านดุงได้นี่ห้วยรถมาติดอยู่ในกลางตลาด หลาย นี่ล่ะกับทั้งเทศบาลนี่ ผมก็อยากเสนอแนะให้เฮ็ดถนน รอบเมืองเนาะจากบ้านดุงใหญ่ มาใส่บ้านดุง บ้านดุงน้อยใส่บ้านทวน ออกจากบ้านทวน เข้าไปทั้งเขตของวัดบุรพาวัน ออกจากวัดบุรพาวันเฮาก็เฮ็ด เฮ็ดอ้อมไปทั้งหลัง โรงพยาบาล ก็ไป หลังจากหลัง โรงพยาบาลก็ไปใส่ สามแยกไปซุ้มเสา นี่ครับ เพราะว่าเส้นรอบเมืองเดี๋ยวนี้มันสิมีอยู่บ้านโนนกกบาก มาทาง บ้านดุงใหญ่ นี่ครับ ถนนเส้นนี้ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็บ่ใครบูรณะปานใด ยังเป็น ถนนลูกรังอยู่ ครับผมก็คือสิมีให้เบิ่งบรรยากาศของ นาเกลือไว้ส่ำนี้ โอกาสหน้าค่อย อือเดี๋ยวผมพาสิพาไปเบิ่งหม่องนั่นหม่องนี้ พามา ผมนายอนุพัฒน์ อืมพามาดู พามาเบิ่งหั่นล่ะ ครับ คลิปนี้ก็คือสิมีส่ำนี้ ครับขอสวัสดีครับ โอกาสหน้าพาไปเบิ่งหม้องใดค่อยว่ากันใหม่